สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันอังคารนะครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระขุนแผนขี่หงส์พายอุ้มกุมารเนื้อดิน7ป่าช้า หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามหรือวัดบ้านแคจังหวัดชัยนาท สันนิษฐานนะครับองค์นี้น่าจะสร้างราวๆยุคกลางถึงยุคปลายนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับทุกคลิปผมจะย้ำเสมอ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ มองตรงๆโดยรวมลงไปนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะย่นนะครับจะยู่ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับเราจะสังเกตเห็นร่องรอยการกระเทาะร่อนออกจากพื้นผิวพระองค์พระด้านหน้านะครับองค์นี้เก็บนะครับสภาพเก็บไม่ได้ใช้นะครับตะแคงดูสังเกตเห็นนะครับองค์พระนี่ก็จะลึกคมสันเด่นชัดเจนนะครับด้านข้างเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านข้างนะครับส่วนด้านหลังนี่จะเป็นหลังเรียบไม่ได้จานนะครับเกตเห็นครับเนื้อหานี่ก็จะแห้งมองดูและนวลตานะครับ ด้านข้าง เช่นเดียวกันนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับตะแคงดูด้านข้างนี้องค์พระนี่จะคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับเราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นนะครับพื้นผิวพระด้านหน้านี่เนื้อหานี่จะหลุดกระเทาะร่อนออกนะครับองค์นี้สภาพเก็บนะครับใบหูนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับเส้นซุ้มนี่สังเกตเห็นนะครับ คมสันลึกเด่นชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราเป็นช่องเล็กๆนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบายถูกบ้างผิดบ้างนะครับหรือจะเป็นการลงกล้อง ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นพิมพ์ทรงองค์พระนะครับคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับร่องแขนนี่ก็จะลึกเลยนะครับ กุมารนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนดาบนี่จะเป็นดาบตรงนะครับเกตเห็นนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับ ส่วนหงพายนี่ก็คมสันลึกเด่นเช่นเดียวกันนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ลองไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ มีกลุ่มมีเพจใน Facebook นะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับ ออกมาให้แนวทาง ลองเข้าไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ พระหลวงพ่อกวยนี่อย่างขุนแผนนั่งกุมารนี่เก๊สนามเยอะนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ หรือว่าจะเป็นการแนะนำในการลงกล้องนะครับ ผมลงกล้องเร็วไปนี่ผมพยายามจะพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราเป็นช่องเปิดกว้างนะครับ เพิ่งออกมาทำคอนเทนต์ทางช่องทาง YouTube นี่ได้ประมาณ 1 ปีแล้วนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ยอดการติดตามนี่น่าจะ 3,000 คนขึ้นไปแล้วนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ เห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหลังนะครับ จะยู่จะย่นสันนิษฐานนี่องค์นี้น่าจะสร้างราวๆยุคกลางถึงยุคปลายนะครับ เห็นนะครับ สภาพพื้นผิว ตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ เห็นนะครับ หงพายนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ เห็นนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อดิน7ป่าช้านะครับ พื้นผิวพระจะย่นเลยนะครับ เนื้อหานี่ก็จะฟูจะแห้งนะครับ เห็นนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มและบุคคลนะครับ เอาของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะดีๆนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้เขาไม่ได้มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น FC นะครับ เขามองพวกท่านแค่เป็นเหยื่อนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ของผมนะครับ เห็นนะครับ ใบหูนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ เสากระโดงนี่คมสันเด่นชัดเจน เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนซุ้มนี่คมสันลึก เกศเห็นพระเกศนะครับ พระศกนี่ยังเป็นเม็ดอยู่เลยนะครับ สภาพเก็บไม่ได้ใช้นะครับ ศึกษาสภาพเนื้อดินนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน